แฉอีก เมียน้อยนักร้องเสียงนุ่มอยากเปิดตัว ลงคลิปภาพทริปญี่ปุ่นหลักฐานชัด จากกรณีที่มีการแฉวีรกรรมของนักร้องเสียงนุ่ม นักร้องซอฟต์ร็อก ภาพอบอุ่นรักครอบครัว รักลูกรักเมีย แต่กลับมีเมียน้อยที่เลื่อนระดับมาจากแฟนคลับที่ตามกรี๊ดล่าสุดค่ะคอนเสิร์ตใหญ่เมียน้อยก็มา งานนี้เมียหลวงก็รู้ แฟนคลับคนอื่นๆก็รู้มาเป็นปีๆ ผิดหวังขนาดเผาเสื้อนักร้อง ล่าสุดพาเมียน้อยไปเที่ยวต่างประเทศ ซ้ำรอยเมียหลวงทริปญี่ปุ่นนั้น ล่าสุดค่ะข่าวบันเทิงช่อง แปด พิธีกรได้ออกมาแฉข้อมูลเพิ่มเติม เมียน้อยอยากเปิดตัวว่า ทริปญี่ปุ่นมีคนบอกว่าญาติพี่น้องของเขาก็ไปไม่ใช่เหรอ พ่อแม่พี่น้องเขาก็ไปจริง แต่เขาก็พาเมียน้อยไปด้วยมีภาพในสนามบินเห็นหมด ไม่ได้พาเมียน้อยไปอย่างเดียว พาลูกอีกคนไปด้วย แต่จะไม่พูดพาดพิงเด็ก เมียน้อยคนนี้เป็นแฟนคลับคนที่สองที่นักร้องกิ๊กกักด้วย ก่อนหน้านี้ก็มีแล้วหนึ่งคน มีลูกด้วย เผยความอยากมีตัวตนของเมียน้อยคนล่าสุด เคลื่อนไหวโพสต์ลงใน ไอ จี Story มีภาพไปคอนเสิร์ตก็ไปด้วยกัน มีรูปตั๋วเครื่องบิน เป็นชื่อนักร้องว่าไปด้วยกัน ไปญี่ปุ่นก็โพสต์อวด ไปร้านกาแฟที่ญี่ปุ่นก็ไปด้วยกัน โพสต์คลิปเวลาไปนั่งกินข้าว ไปกินปิ้งย่าง แล้วถ่ายคลิปชวนผู้ชายคุย ได้ยินเสียงผู้ชายฟังชัด เสียงเป็นเอกลักษณ์ ทั้งเสียงร้อง เสียงพูดสร้าง เฟซบุ๊ก มาลงคลิปเหล่านี้ พร้อมกับติดแฮชแท็กดีต่อใจ ผู้หญิงคนนี้ถามว่าสวยไหม หุ่นสะบึ้มเซ็กซี่ แฟนคลับส่วนใหญ่รู้เรื่องนี้ มีทั้งคนที่ยังติดตามนักร้องอยู่ แต่ก็มีที่ไม่ขอติดตามแล้ว มีกลุ่มที่สนิทมากๆ สนิททั้งเมียหลวงและนักร้อง เผาเสื้อทิ้งเลย ส่วนที่นักร้องไม่ยอมเลิกกับเมียหลวง เพราะว่าอาจจะกลัวโดนด่า นักร้องอบอุ่นภาพดี มีงานจ้างเดือนละ ยี่สิบ กว่างาน เดือนละหลักล้านด้านความเคลื่อนไหวของเมียหลวงค่ะ รับรู้จากแฟนคลับว่าน่าจะอยู่ในสภาพที่ชินชา เคลื่อนไหวอะไรไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี จริงๆเมียหลวงก็รวยและมีเงิน แต่อาจจะอยู่เพื่อลูกที่ยังเด็กอยู่ วีรกรรมของนักร้องกินแฟนคลับจะคอยหยอดแฟนคลับ บางคนมาเล่าว่าเจอพฤติกรรมต่างๆนานา คนที่รู้สึกแปลกๆ ไม่เล่นด้วยก็เฟดตัวเองออกมาค่ะ